มีการศึกษาในประเทศไทยนะบอกว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยในอายุที่เท่ากันเนี่ยรายจ่ายผู้หญิงจะเยอะกว่าเสมอ ในขณะเดียวกันเนี่ยรายได้ผู้หญิงก็จะน้อยกว่าเสมอ ทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นด้วยอ่ะ แล้วที่มันต่างกันเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ความสามารถไม่เท่ากันหรือเกิดขึ้นจากการที่เมืองอย่างกรุงเทพเนี่ยไม่ได้เตรียมความพร้อมสำหรับผู้หญิงกันแน่ แล้วกรุงเทพมหานครเนี่ย จะทำอะไรกับเรื่องนี้ได้บ้าง มองไปแล้วผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยก็อาจจะรู้สึกเหมือนกันนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันลึกๆที่อยู่เรื่องง่ายๆอย่างเช่นว่าผู้หญิงเนี่ยก็ต้องมีประจำเดือนใช่ไหมคะมากถึงห้าสิบปีเลยนะซึ่งอันนี้ก็หมายถึงรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นตั้งแต่เราเป็นเด็กเลยในขณะเดียวกันเนี่ยมันยังมีความคาดหวังของสังคมที่จะคาดหวังว่าลูกผู้หญิงเนี่ยจะเป็นลูกที่ต้องดูแลพ่อแม่แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยผู้หญิงก็จะต้องเป็นคนที่ดูแลลูกมันมักจะมีคำพูดบอกว่าผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยเดินทางไม่เหมือนกันผู้ชายเนี่ยเดินทางเป็นเส้นตรงจากบ้านไปที่ทำงานแต่ผู้หญิงเนี่ยจะเดินทางเป็นเส้นเฉียงไปเฉียงมาคือเมื่อทำงานเสร็จแวะซื้อนมให้ลูกแวะไปหาพ่อแม่แวะรับลูกจากศูนย์เลี้ยงเด็กแล้วค่อยกลับบ้านดังนั้นก็แสดงว่าค่าใช้จ่ายของผู้หญิงในเรื่องของการเดินทางเนี่ยก็มากกว่าผู้ชายแล้วนะ เราเข้าไปที่ทำงานแน่นอนว่าบริษัทก็ต้องคาดหวังใช่ไหมจ๊ะที่จะให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วถ้าเกิดสมมติเราเนี่ยไม่สามารถที่ทำงานได้เท่าเทียมกับที่ผู้ชายทำยกตัวอย่างเช่นเมื่อไหร่ก็ตามทำ โอ ที เราขอกลับบ้านก่อนเสมอเลยเพราะว่าถนนแถวหน้าบ้านเราเนี่ยเปลี่ยวแล้วก็ไม่ปลอดภัยทำอย่างนี้มากๆพี่ว่าเราอาจจะ ได้รับการโปรโมทน้อยกว่าผู้ชายก็เป็นไปได้นะ ทุกวันนี้นะยังมีให้ติ๊กอยู่เลยว่าตั้งครรภ์แล้วหรือยังก็แสดงว่าบริษัทยังคิดว่าเขาคงไม่ค่อยชอบมั้งถ้าเกิดผู้หญิงเนี่ยเข้ามาทำงานแล้วอยู่ๆต้องหายไปหกเดือนหรือปีนึงพี่คิดว่าเดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นเลยอะจริงๆการคลอดลูกแล้วก็กลับมาทำงานเนี่ยจริงๆสามารถเกิดในเวลาที่รวดเร็วได้มากเลยนะอย่างเช่นว่ามีที่ปั๊มนมเรามีศูนย์เลี้ยงเด็กใกล้บ้านอย่างเงี้ยพี่คิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เมืองคิดถึงมันและจัดมันให้กับผู้หญิงอย่างเราเนี่ยก็จะทำให้ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยไม่มีความจำเป็นเลยที่จะมีความแตกต่างในเชิงค่าใช้จ่ายแล้วก็ความแตกต่างในเชิงรายได้เมื่อเทียบกับผู้ชาย แล้วกรุงเทพเนี่ยทำอะไรให้เราได้บ้าง พี่ว่าอย่างแรกเลยนะคะคือการลดค่าใช้จ่ายในช่วงวัยเรียนนโยบายของอาจารย์ชัชชาติเราเนี่ยจะให้ผ้าอนามัยฟรีกับเด็กในช่วงวัยเรียนแล้วนอกจากตรงนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราโตขึ้นเนี่ยสิ่งที่เมืองเตรียมให้เราได้คือเรื่องความปลอดภัยเมื่อเรายิ่งมีความปลอดภัยในเมืองมากๆเนี่ยเราก็สามารถจะทำงานได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องคอยคิดว่าจะกลับบ้านกี่โมงเมื่อเราโตขึ้นอีกสิ่งที่เราจะเจอก็คือว่าเราอาจจะมีลูกถ้าเกิดกรุงเทพเนี่ยมีศูนย์เลี้ยงเด็กเริ่มตั้งแต่หกเดือนมาจนถึงช่วงก่อนที่เข้าโรงเรียนซึ่งเวลามันมีตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้สามารถที่จะฝากได้แล้วก็ตัวเองไปทำงานได้แต่เราก็ต้องเน้นย้ำนะว่าศูนย์เลี้ยงเด็กตรงนี้ต้องมีคุณภาพด้วยนะคะแล้วใน step ต่อไปของชีวิตอย่างผู้หญิงอย่างเราเนี่ยเราก็จะเจอพ่อแม่เริ่มสูงวัยพ่อแม่เริ่มไม่สบายถูกไหมคะผู้หญิงอย่างเราเนี่ยก็อยากจะดูแล นโยบายอาจารย์ชัชชาตินะคะก็มีการเตรียมอบรมนะคะที่ทำให้อสสเนี่ยมีความรู้ในเชิงของการดูแลผู้สูงอายุมากขึ้น เมืองที่ดีนะคะเมืองที่ออกแบบมาโดยคิดถึงผู้หญิงด้วยเนี่ยก็จะทำให้ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเลือกระหว่างชีวิตส่วนตัวหรือชีวิตครอบครัวแล้วเราก็คงไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกระหว่างคำว่าอนาคตของหน้าที่การงานตัวเองกับอนาคตของลูกแล้วเมืองที่ดีก็อีกเหมือนกันไม่ควรที่ทำให้แค่ว่าเราเป็นผู้หญิงเนี่ยจะทำให้เรามีภาระที่มากกว่าคนอื่นทีมนโยบายของอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะเราเองก็มีความตั้งใจที่จะทำให้เมืองกรุงเทพของเราเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับผู้หญิงทุกคนนะคะก็เพื่อทำให้กรุงเทพของเราเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับพวกเราทุกคนจริงๆค่ะ